นี่แต่เป็นคนสิดีใจคักเด้
ดีใจแล้วมันมาขั้นมา ขั้นมา
ดีใจคักเด้
มึงมาหอดมันก็เฮาหลดเฮา เจียงหาง
กราบนมัสการค่ะปู่
เออเริ่มพอ
กราบนมัสการค่ะปู่
เริ่มพอ
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเน้นย้ำปู่สามแปดนะคะพี่น้อง
โอ้ย
ทาก่อนรอก่อนนะคะปู่กำลังเปิดอันไป
เดี๋ยวมา หมุนคนอยู่ฮะบัดนี้ โอ้ย
แม่นี่
ให้มันดีใจคักพี่น้อ
มาสามตัว
ง
อันใดปัว
มาสามตัวบน
มาสามตัวบน มาสามตัวบนมีห้ามีหกมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสี่
มันมีพิษอยู่นี่
บ้างได้ก็ปัว
ปู่ว่าบ่มีผิดอยู่นี่
มันมีพิษอยู่นี่ ห้าเก้าหกเก้า
มาแน่นอน
นี่อยู่นี่สามตัวอยู่นี่แหละ ห้าเก้าหกเก้าหลักร้อยมันหกกับหนึ่งเอาหนึ่ง กับหนึ่งกับหกนะ หนึ่งหกเก้า หนึ่งห้าเก้า หกกับหนึ่ง
หนึ่ง ปูปูว่าตัวใดก็ปู
หกห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าไปไง
อืม
หกเก้าซื้อไว้แล้วจ้ะ
หกเก้าห้าเก้า ผมมักเก้าไทยนะ
อ๋อ
เรียกบนเก้าไทย
หนึ่งเก้ามาได้บ่พ่อปู่
โอ้
ได้อยู่
หนึ่งเก้า
ได้อยู่ผู้เก่าอยู่เด้อ
ปู่เก่ายืนบ่ค่ะ
ซื้ออยู่นี่ผู้ซื้ออยู่เด้อ
อัน
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าผู้ซื้อ
หนึ่ง
ก็หนูสิถามว่าปู่อั่นหนึ่งเก้าได้บ่หนูฝันว่าหนูอั่น
อืมได้ นั่นแหละนี่
ลูบหัวช้างไหมคะ
ซื้ออยู่ ผู้ก็ซื้ออยู่นี่หกหนึ่งเก้า
อ๋อหกหนึ่งเก้า
เอาปูสามตัวหกหนึ่งเก้าบ่ปู
นี่แหละหกกับหนึ่งนี่วะหลักร้อยมัน
หลักร้อย
หนึ่งก็คือก็ได้
เออแมนอยู่หก
หนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง หนึ่งเก้า
ห้าหก เก้าคือก็ได้ห้าเก้า
หกหนึ่งหกหนึ่งเก้า
เอาเก้าไว้ท้ายรถไปอยากถือเลขอ่ะ
ห้า ห้าหนึ่งเก้า
กะหาหนึ่งเก้าบ่ปู
นั่นแหละ
แม่น
ไปอยากถือเลขเอาเก้าไว้ท้ายรถบน
อ๋อปู่ว่าเอาเก้าไปถ่าย
มันถือออกไปทางใดก็สร้างมันมีเก้าอยู่แล้วเลยบน
ค่ะ บนต้องมีเก้าบ่หนีเก้าเนาะค่ะปู่
นั่นบนเก้านี่อยู่นี่มาสามตัวบนเบิ่งเอาเด้อ
ค่ะ
ประกอบบ่ไฟมักตัวใดผู้ให้แล้วหลักร้อยมันหกกับหนึ่ง เก้าท้ายผู้มักอยู่นี่
เก้าไทย
ค่ะ
หนึ่งเก้าก็ได้ หกเก้าหนึ่งเก้า
หกเก้าหนึ่งเก้าอ๋อ
หนึ่งห้าสิก็ได้ผู้มัก หนึ่งสี่สิก็ได้ผู้มักได้อยู่นี่มาสามตัวบนอยู่นี่
อ๋อค่ะ
ครบสามตัวบนนี่เห็นบ่หัน อาจารย์มันเพิ่นมาเบิ่งน้ำนี่
ค่ะ
เพิ่นก็ได้อีกแสนสองหมื่น้
โอ
ศูนย์สามหันผู้บอกตื้มเพิ่นให้พันหนึ่ง
ปาด
ค่ะ
อีก
ค่ะ
ปาดปูได้ ปูมาได้เท่าไหร่ครับ
นี่แสนสองหมื่นพัน
ปาด
แสนบาทแสนสอง
ผู้บอกเพิ่นให้พันหนึ่งนี่ เรียกนายกคนที่สามสิบคือรถอยู่นี่มันมีพอดีเลยนี่
อ๋อ ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์สามนี่เพิ่นก็ตัวละแสนกว่า
ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สาม
บาทตัวละแสนกว่า
นั่นแหละนี่
โอ้เพิ่นให้พันหนึ่งจ้ะครับ
เพิ่นให้พันหนึ่งได้ให้ปูพันหนึ่งได้งวดเพิ่นก็มาเบิ่งแล้ว เอาวิ่งหนีเลย ให้ถือเอาวิ่งหนีเลย
อืม
อันนี้อันนี้บนเนาะครับปู
ค่ะ
บนอย่างเดียววิ่ง
เอาบน
จดไปนำแหน่พ่อ
ฮะบนหยัง
จดจดไปนำแหน่นั่น กันลืม นั่นน่ะหกตัวมาสามตัวน่ะ จดตัวตัวเลขก็ได้
มาสามตัวบน
อิหยัง
ห้า
ห้า
หก
ตัวรถ
หก
แปด เก้า
ผู้ใดซื้อเก่าไทยนี่
หนึ่งสี่
รับทรัพย์เงิน
เออ
เก่าไทยหลักบนเก่าไทยบน
อันนี้บนเบอร์โทรเนาะ
บ่แม่น
หกตัวมาสามตัว
แตกสามตัวเลย
เลข เลขล่างกับ แปดห้า
เลขล่างแปดห้าแปดสาม
แปดสามเท่านั้น สองคู่เท่านี้ผู้ให้
เรียกราง
แปดห้าแปดสามเท่านั้นพ่อ ถืออีกแล้วนี่ยันมาเป็นถืออีกแล้วมัน
ราง
อืมค่ะ
ก็ถืออีกแล้วมัน
แปดห้า
ถือคุ้มหมดเลยเป็นมาเบิ่งน้ำ
แปด
ค่ะ
สาม
เป็นใจใหญ่เนาะ
โอ้
เป็นใจใหญ่เป็นใจหลายเด้อ
เอาเอาปูสองตัวบนมีตัวใดปู
ลองตัวบนกันห้าเก้าหกเก้านี่แหละ
เรียกว่าหาเก้ากับหกเก้า
โอ้
ห้าเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าไปส่วนตัว
อืมแม่นอยู่ค่ะหนึ่งเก้าน่ะ
จับเอารถอยู่นี่
ห้าเก้า
เออ เออปูเอาเก้าไปท้ายได้ปูถือบัดได้
หกเก้า
หก
เก้าท้ายปูเอา
เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าตัดเอาอยู่นี่
หนึ่ง
เออตัดออกอยู่นี่แหละนั่นแน่นอน
ตัดเอาในสามตัวเด้บน
นี่เดี๋ยวปูวงไว้อยู่นี่นี่ปู
ค่ะ
ปูบวงแต่หนึ่งแหละเอาแต่หนึ่ง
ค่ะ
ปูเอาหนึ่งหลักร้อยหนึ่งมาใส่ชุดนี้หลอด
อืมค่ะ
นี่หนึ่งเอามาใส่ชุดนี้กับหกคน ปูมาหกกับหนึ่งคน นี่เด้ตัวหนึ่งเด้ปูมักเด้ มักมันมันมาดีมันมาดี นี่นี่เด้อหลักร้อยเด้อเด้อ
ครับ
หนึ่งกับหก
หลักร้อยหนึ่งกับหกปูครับ
เออนี่เด้ อาลาดอยู่นี่
โอ้ค่ะ
หนึ่งกับหก
ครับ
หลักร้อยเบิ่งเอานะ แน่บอก
โอ้ค่ะ
นี่หลักร้อย หนึ่งกับหก
หลักร้อยหนึ่ง
นั่น ซุมมีหกตัวกับมีหนึ่งกับหกหลักอยู่นี่ก็เอาซุมนั้นไปใส่หลักหน่วยหลักหน่วยรถนี่
โอ้ค่ะ
มันก็ถือเขาตัวเนี่ย
มันจะไปไสเสียเด้ค่ะปู่
เออมันจะไปใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่มันหนึ่งกับหกแล้วห
อืม
<laughs> ค่ะ
กตัวนั่นไม่ยังแน่อยู่หันหลักหน่วย เอาซุ่มเนี่ยไปใส่นี่หลักร้อยหนึ่งกับหกเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันใส่ซุ่มหกตัวน่ะ
ค่ะ
ครับ
ถือกละหัน นี่เบิ้งบันพูดให้เบิ้งบันตัว โอ้สุดท้าย นี่นั่นนี่ มาหนึ่งตัวนี่ บน นี่ก็หันเดี๋ยวนี่ศูนย์สาม ออกกัน
ค่ะ
นี่หกเก้า
หกกับเก้าโอ
หวังวันอีก้
ครับ
ออกร่วมกันอีกบัว
อ่าหกเก้าอีกอ่ะ
หกหก โอ้หกเก้าที่มานำกัน
<laughs> ค่ะ
เออนี่
ครับ
ห้าเก้าหกเก้าไม่คือนี่
ครับโอ้ห้าเก้าหกเก้า
นั่นนี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่เก้าท้ายผู้ให้เก้าท้ายนั่นอยู่หัน
ครับ
ค่ะ
หลักร้อยมันก็หนึ่งกับหก นี่เอามาใส่นะอยู่นี่ก็มีแล้วหกเก้าเนี่ย
ครับ
นั่นอยู่หันก็มีแล้ว
ค่ะ
ครับหกเก้า แล้วปู
ฮะ
ปูมักตัวใดแห้งที่สุดนี่ปู
หน่วยหาเก้านี่แล้วหาเก้าหกเก้านี่สามคู่นี่แหละไป
โอ้ โอ้มันก็มีสองคู่หนึ่งปู
หาเก้าหกเก้านี่ มักอยากทำกันอยู่เด้อปูมักทำกันอยู่
โอ้มักมักทอๆกัน
นี่ มันออกมันออกแค่กันอยู่นี่นี่แหละนี่แหละนี่เด้นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ มันมานำกันเนาะค่ะ
เก้าหกหกเก้า นี่นั่นเด้นี่เด้มันกัน นี่ ศูนย์สามเนี่ยมันมันออกคักไร
อืมค่ะ
ตัวศูนย์สามนี่นี่นี่บันหกเก้า นี่หันคือเก้า
ล่างปูมักตัวไหนแห้งกว่าหมูปู
ล่างมัก
แปดห้าแปดสาม
เท่านั้นแหละปูมักตรง
มีสองคูเนาะเนาะปูเนาะจักขี้จักขี้เน้นยังไงเนาะปู สองคูสองหาง
ปูมักแปดหาเหลียวแห่งกลม
โอ้ปูมักแปดหาแห้งโอ้
แปดห้ากลมเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย
กากบาทไปแล้ว
ปูมัก ปูมักแปดห้า กลับตัวน้ำเนาะปูเนาะ
โอ้ยบูบกลับเด้อหลักสิบมันเป็นหลักสิบเด้อ
เอา โอ้เป็นเป็นหลักสิบหลักหน่วยเลย
หลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยหลักสิบเป็นห้ลักสิบเด้
โอ พี่น้องฟังเอาเด้อปูว่าให้กลับเด้อแปดห้าเนี่ย
อืมบ่กลับเด้อ
เอาตัวใหญ่เมืองเกิงสิล่ะ
ไม่ต้องกลับ
วงกลมท่อกระด้งฟัดเข่าเนี่ย
หลักสิบมันเป็นหลักสิบแล้วหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยแล้ว
เอา ตัวปูมักเอาแคปหน้าจอพี่น้อง ตัวปูมัก
นี่นี่มันจะกลับไปได้นี่มันหลักสิบอยู่นี่นี่นาที่สองแล้วนี่
อ๋อ
ค่ะ
แปดเนี่ย นี่หน่วยนี่นี่
ค่ะ
เอาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบ
นี่นี่ ล่างนี่แปด เนี่ย สองตัวเท่านี้ปูมักขีดไทยนะ
ค่ะ
ว่าหันกับมักขีดไทยถือเก้าเก้าเลยปูถือเก้าเก้า
โอ้ ค่ะ
เก้าเห็นบ่ เนี่ยเก้า ห้าก้อนกับหก ว่องว่องไปก้อนคู่งวดได้เด้อแปด
แม่นอยู่ค่ะ ปูวงไว้ก่อนคุงวดเลยเนาะค่ะ
คู่งวดเด้อนี่เท่านี้
ก็ออกมาตามปูวง
นี่แปด เบิ่งมันจะออกแปดเลยหรอก
<laughs>
เห็นบ่มันปูว่าปูวานที่ว่าเก่าก่อนเห็นบ่เก้านั่นเห็นบ่ออกเก่าก่อนห้าก่อนคือกันหกนั่นเห็นบ่ออกหกห้า
อย่าว่าแปดแปด ค่ะ
นี่เห็นบ่นี่ นี่เจ็ดหนึ่งนี่พวกก็ถือเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
นี่อยู่นี่คันบ่มีหลักสิบอยู่นี่ก็บ่ถืออีกนี่ นี่จะรอดหน้าที่สองแล้วนี่
อืม ค่ะ
เอ้าปูลืมมัน ปูปูลืมยังพันได้เขียนอยู่
ที่
อันเลขวิ่งปูให้วิ่งตัวไหนปู
โอ้ก็วิ่งเก้าแล้วปูบนเก้าหลักหน่วยแล้วเนาะ
วิ่ง ปูปูวิ่งเก้าเนาะ
ปูเก้าหลักหน่วยเนี่ย
เริ่มเขียน
บนเด้อเก้าหลักหน่วยบน นั่นแหละปูมักทนมักเก่าเลยแปดแปดนี่ค่อยเอาหลักที่แปดโหลด วิ่งแปดโหลด
ล่างวิ่งแปด
นั่นแหละ
เขียนสนิทก็ได้
โอ้ตะคริวกินค่ะ
จวดต้น
ใกล้กันก็บ่ได้มา นี่เด้อล่ะ นี่มัน นี่บ้าน ผู้ว่าเก้าเก้าหลายแห้งต้องเก้าเก้า ออกมาเก้าเก้าบันก็แปด
ครับ
ห้านี่ แปดสองแปดสามแปดห้าเท่านั้น แต่ว่าปูเน้นเจ็ดแปดห้า แปดสองแปดสามอยู่นี่ แปดห้านี่ มีเท่านั้นเลย ล่าง